สวัสดีครับ ก็มาพบกับกระผมอีกแล้วนะครับ ทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมแหละครับ ผมก็จะได้มาตามหาเหรียญแบบที่ผมอยากจะได้ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมให้ราคาแพงสูงถึงเหรียญละ 25,000 บาทสูงสุดนะครับ เหรียญรุ่นที่ผมจะมาตามหาในคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นชนิดราคา 25 สตางค์ในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2545 นะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเหรียญ 25 สตางค์ปีพ.ศ. 2545 นี้นะครับ มีทั้งแบบที่ยังไม่มีราคาซื้อขายและแบบที่ผมต้องการรับซื้อราคาแพงในคลิปนี้นะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น ก็คอยรับชมคลิปวิดีโอไปอย่างช้าๆให้เข้าใจด้วยนะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอก็คือภาพรวมทางด้านหน้าของเหรียญแบบที่ยังไม่มีราคานะครับ แล้วก็ทางด้านหลังของเหรียญก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ภาพรวมแบบที่ยังไม่มีราคานะครับ แต่ถ้าดูแบบนี้โดยที่ผมไม่อธิบายก็คงจะไม่รู้ว่าแบบไหนมีราคาแบบไหนไม่มีราคานะครับ มิฉะนั้นแล้วผมก็จะได้ขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับว่าทั้งแบบมีราคาและแบบไม่มีราคานั้นมีความแตกต่างกันในจุดไหนนะครับ มาชมทางด้านหลังของเหรียญก่อนนะครับ เหรียญทางซ้ายมือนั้นเป็นแบบที่มีราคาผมรับซื้อนะครับ ส่วนทางขวามือนั้นเป็นแบบที่ยังไม่มีราคานะครับ ให้สังเกตเหรียญที่มีราคาทางซ้ายมือนะครับ ให้สังเกตตัวอักษรและตัวเลข จะชิดกันเป็นพิเศษนะครับ จะชิดกว่าแบบที่ยังไม่มีราคานะครับ เห็นไหมครับ จะชิดกว่านะครับ มาดูทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็เช่นกันครับ แบบที่มีราคานั้นจะเป็นเหรียญทางซ้ายมือนะครับ ส่วนทางขวามือนั้นจะเป็นแบบไม่มีราคานะครับ ให้สังเกตนะครับ แบบที่มีราคานั้นนะครับ ตัวอักษรและตัวเลขก็จะชิดกันเป็นพิเศษนะครับ จะชิดกว่าแบบที่ไม่มีราคานะครับ ก็ดูเปรียบเทียบเลยนะครับ และก็ให้สังเกตนะครับ ตัวอักษรคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับคำว่าเดชนั้นก็จะมีตัวชอช้างเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตำแหน่งของชอช้างนั้นจะต่ำลงมานะครับ จากพระพักตร์ของพระองค์ท่านนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับแบบที่ไม่มีราคาแล้วนะครับ จะต่ำกว่านะครับ แบบไม่มีราคานั้นชอช้างจะอยู่ ตำแหน่งที่สูงกว่านะครับ ก็สังเกตได้ง่ายนะครับ เพราะว่าผมได้ขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับ หากใครมีแบบนี้นะครับ แบบที่ผมต้องการนะครับ ถ้าเหรียญนั้นไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ 25,000 บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญมีสภาพผ่านการใช้งาน ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพของเหรียญตามลำดับนะครับ หากว่ามีอยากจะขายส่งรูปมาให้ดูนะครับ ช่องทางการติดต่อนั้นก็เป็น ID Line นะครับ ผมได้ใส่ไว้ที่ชื่อคลิปด้านล่างแล้วนะครับ